อัปเดตพื้นที่รับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ แม้ช่วงนี้สถานการณ์เอลนีโญขนาดอ่อนจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ของประเทศไทยเรายังไม่ทิ้งช่วงเสียทีเดียว ยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังปานกลาง พัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน จึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ หลายพื้นที่จะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก โดยลักษณะอากาศดังกล่าว ส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวชี้ให้เห็นว่า บางพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง แต่บางพื้นที่อาจไม่เจอฝน และมีแนวโน้มเข้าสู่สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงก่อนพื้นที่อื่นๆ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรามีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก บางพื้นที่ที่ไม่ได้รับฝน เนื่องมาจากไม่ได้รับอิทธิพลของปัจจัย ที่ทำให้เกิดฝนในระยะนั้นนั่นเอง อยากให้ทุกท่านรับฟังข่าวสาร นำมาปรับใช้ให้สัมพันธ์กับสภาพอากาศในพื้นที่ของตน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ท่านใดที่ต้องการฝน ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆ ท่านใดที่ต้องการให้ฝนหยุด ก็ขอให้ฝนหยุดโดยฉับพลัน ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ